ประชาราษฎร์สามัคคี เอ้ยเคยมา เหมือนผมเคยมาส่งของแถวประมาณนี้โรงเรียน
ว่า ชั้นนะใบหน่อย
ขวานะ
ทางขวานี่แหละ ผมชี้ดูอยู่นะ บอกบ้านหัวบ้านท้ายบ้าน
อ๋อแค่คนละ
ว่าบ้านนั้นบ้านหอยเต่าอยู่ตรงนู้นบ้านน้อยมันอยู่แถวนี้นะอยู่ขวามือ เป็นบ้านสองชั้น สีฟ้า
เลยโรงเรียนยัง
มีโรงเรียน อยู่แถว
มีประชาราษฎร์สามัคคี
มันเลยวะ
นี่แหละร้านมัน
ร้านมัน ว่าเลยวะ มองแวบเดียวนั้นชี้ให้ดูว่าบ้านน้อยอยู่เนี่ย
ก็เห็นที่ผ่านมาไม่เห็นมีบ้านสองชั้นเลย
มันบ้านไม้
สุดแล้วเนี่ย
มันก็ออกแล้วครับเนี่ย น่าจะออก ไม่รู้อยู่ข้างหน้าวะ ก็ขี่ออกมาไกล
ออกจากบ้านเมื่อกี้ ตอนที่มาออกจากบ้านนู้นมาไกลไหมล่ะ
เนี่ยมันอยู่ราวๆนี้แหละ
นี่บ้านชั้นเดียว
เนี่ยบ้าน สองชั้นอย่างนั้นอ่ะแต่มันบ้านสีฟ้าเก่าๆมองเห็นอยู่
นู่นมั้ง ป้าก็
หลังคาสีฟ้าไอ้ขอบสีฟ้าตั้งเด่นอยู่เลยละ เด่นมองเห็นชัด นี่นี่อยู่แถวนี้แหละเนี่ย
ไหนนะ เนี่ยนะ
หลังฟ้าแล้วบ้านน้อยมันเชื่อถามได้เลยเนี่ยแถวนี้แหละน่าจะเป็นหลังนั้นหลังนั้นมันชี้ผมดูอยู่
เนี่ย หลังเนยนู่นนะ
หลังชั้นสีฟ้าเนี่ยน่าจะใช่หลังนั้นเนี่ย
นี่เนี่ย
นั่นแหละนะครับน่าจะใช่หลังนั้นแหละที่มันชี้ให้ผมดูอยู่
อ๋อนี่ร้านค้า
ใช่หลังนั้นแหละ
อืม
เนี่ยไม่อยู่ในกลุ่มเนี้ย แล้วออกไปก็นี้ก็ออกเลยยาว
อืม นี่หมู่บ้านอะไร
<laughs> ไม่รู้เลยผมมันพาผมมา
อันนี้ก็สุดแล้ว
ก็ไปตามถนน